ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามทับสองค่ะ สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
ยินดีที่พบกัน
ยินดี ที่พบกัน
เธอและฉัน
เธอ และฉัน
พบ กันสวัสดี
พบกัน สวัส
สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน
ดี
เธอและฉันพบกันสวัสดี
พบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูฝน
ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนกลับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสาม วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร หน่วยที่เราเรียนกันในวันนี้คือหน่วยวันพ่อนะคะ
กล่าวหาถูกฟ้อง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนแล้วก็มาทบทวนหน่วยวันพ่อกันนะคะ
เป็นห่วง เป็นห่วงใช่ไหมพี่ศรีใช่เป็นห่วงวันหลังว่างจะจะเรียนเชิญท่าน
อ่าเอาละค่ะ นี่นะ ค่ะอาทิตย์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของวันพ่อนะคะ เพราะว่าวันพ่อคือวันที่ห้าธันวาคม ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สี่แล้วก็วันอาทิตย์ที่ห้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นวันพ่อค่ะ แล้วก็วันจันทร์ก็หยุดเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดชดเชยค่ะ อ่าเราจะมาทบทวนนะคะ ประวัติและก็ความเป็นมาของวันพ่อ วันพ่อคือวันที่ห้าเดือนธันวาคมของทุกปีเลย แล้วก็ ที่นับว่าเป็นวันพ่อเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพก็คือการเกิดนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ประชาชนเนี่ยเอ่อนับถือว่าเป็นพ่อของแผ่นดินนะคะ เราก็เลยนับวันนี้นะคะเป็นวันพ่อค่ะวันเกิดของท่านพระองค์ท่านเลย ดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ คือดอกพุทธรักษา ดอกพุทธรักษานะคะ เป็นดอกไม้ดอกสีเหลืองๆแล้วก็มีลายสีส้มๆแบบนี้ค่ะ ดอกพุทธรักษาเนี่ยจะมอบให้กับพ่อนะคะ เปรียบเสมือนความรักแล้วก็ความเคารพนะคะ ไว้บูชาพ่อนะคะ สร้างความอบอุ่นให้แก่ครอบครัวด้วยสำหรับดอกไม้ประจำวันแม่คือดอก มะลินะคะ ส่วนดอกไม้ประจำวันพ่อก็คือ ดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ สีประจำวันพ่อนะคะก็คือสีเหลือง เราใช้สีเหลืองเพราะว่าเป็นสีประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง อ่า มันก็คือสีเหลืองเลยค่ะ พระองค์เนี่ยทรงเกิดในวันจันทร์ เราก็เลยใช้สีเหลืองเป็นสีแทนพระองค์นะคะ เอาละค่ะ อ่าความสำคัญของวันพ่อนะคะก็คือพระองค์เนี่ยทรงเสียสละนะคะให้ประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็ พี่น้อยพี่น้อยดูผู้ปกครองหน่อยดิมันไปห้องน้ำไปห้องน้ำดูผู้ปกครองหน่อยผู้ปกครองมา ค่ะแล้วก็เราจะกำหนดว่าวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยของทุกๆปีเนี่ยเป็นวันพ่อนะคะ อ่า ความกตัญญู วันนั้นเราเรียนไปแล้วนะคะความกตัญญูกับพ่อนะคะก็คือดูแลท่านนะคะช่วยเหลือท่านฟังเคารพท่านนะคะท่านพูดอะไรท่านสอนอะไรก็บอกช่วยงานท่านนะคะรวมไปถึงถ้าท่านเจ็บป่วยเด็กๆก็ต้องดูแลหาน้ำหายาแล้วก็ยกข้าวยกน้ำให้ท่านด้วยนะคะ สำหรับงานวันนี้ค่ะเด็กๆคะง่ายมากๆเลย เป็นทำการ์ดวันพ่อค่ะให้ผู้ปกครองนะคะทำการ์ดวันพ่อนะคะก็คือให้เด็กๆเนี่ยปริ้นรูปมาหนึ่งรูปแบบนี้ที่คุณครูส่งให้เด็กๆนะคะ อ่าแล้วก็ถ้าเด็กๆเก่งเด็กๆก็ตัดเลยนะคะถ้าเด็กๆยังไม่เก่งให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ อ่าวิธีการคือให้เด็กๆระบายสีค่ะระบายสีดอกพุทธรักษาระบายสีเด็กนะคะระบายสีคำและตรงนี้นะคะไว้ให้เด็กๆเขียนชื่อค่ะ อ่าจากนั้นพับข้างสองข้างเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณครูฝนจะเอาตัวอย่างให้ดู นี่ค่ะ อ่า แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ พับข้างๆเข้ามาก็จะเป็นการ์ดวันพ่อสวยๆแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ปริ้นนะคะแล้วก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าใบงานใบนี้ทำแล้วไม่ต้องเอามาส่งคุณครูนะคะเด็กๆทำแล้วก็ มอบให้คุณพ่อนะคะวางที่ตักท่านแล้วก็กราบท่านนะคะแล้วก็บอกว่าเด็กๆรักท่านนะคะนี่แบบนี้เลยง่ายๆค่ะสำหรับงานวันนี้วันศุกร์ส่วนใหญ่วันศุกร์เราก็จะไม่ค่อยมีงานนะคะเพื่อที่ให้เด็กๆเนี่ยเก็บงานแล้วก็เด็กๆจะได้พักผ่อนนะคะ ง่ายๆเลยโอเคไหมคะ ง่ายไหมง่ายไหมสำหรับคนที่มีเด็กๆก็ทำเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะอ่าเด็กๆดูคุณครูฝนระบายไว้นี่แบบนี้เลย อ่า สีดอกข้างในสีส้มนะคะข้างนอกก็จะเป็นสีเหลืองและพื้นหลังเด็กๆก็จะทำเป็นสีอะไรก็ได้และด้านใน ด้านในก็เด็กๆก็ระบายสีคนระบายสีคำนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเขียนชื่อตนเองไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาไปมอบให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่า เด็กๆเข้าใจไหมคะ เด็กๆเข้าใจงานไหมเอ่ย สวัสดีครับครู
สวัสดีครูก่อน
สวัสดีครับครูฝน
ค รับ สวัสดีครับ เอาละค่ะอ่ะ ตอนนี้ครูฝนขยายจอแล้ว ตอนนี้ครูฝนขยายจอให้เด็กๆดูแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย
เลยสวัสดีค่ะคุณครูฝน
ระบายสี สวัสดีค่ะสตางค์
อืม
เด็กๆไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูฝนจะขยายอ่ะขึ้นจอก่อนนะคะ นี่งานก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆก็ทำงานแล้วก็ระบายสีได้เลยนะคะ แล้วก็คนไหนที่ทำงานยังไม่ครบ เด็กๆก็ทำด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มารับใบงานรับหนังสือนะคะ มารับได้เลยเด็กๆคะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คุณครูฝนมาทำเออพอดีว่ามันเป็นเวรของคุณครูฝนมาเข้าเวรนะคะสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่ยังไม่ได้มารับงานนะคะ
มาดูด้วยคุณเขาเป็นไง
ก็สามารถมารับนัดรับกับคุณครูฝนพรุ่งนี้ได้เลย
โอ้แม่กินมา
เพราะว่าพรุ่งนี้คุณครูฝนไปทำงานนะคะ อ่าก็สามารถมารับได้เลยตั้งแต่เช้าถึงสี่โมงเลยค่ะ คุณครูฝนอยู่นะคะพรุ่งนี้คุณครูฝนมาเข้าเวรที่โรงเรียน ใครที่ยังไม่ได้รับก็รับได้เลยอันนี้เป็นงานที่คุณครูฝนทำมาให้นะคะ
เอาแม่กินมาเดี๋ยว ฟังครูก่อนฟัง
ด้านในเป็นแบบนี้
ฟังครูฝนก่อน
อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเด็กๆคะ สำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ได้สมุดไปแล้ว ที่ได้สมุดไปแล้ว เรามีการบ้านนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นสมุดของเพื่อนที่เขาอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ที่เขาได้ทำนะคะ วันแรกเขาก็อ่าใช่ครับ วันแรกเขาก็ทำงานที่คุณครูฝนให้แล้ววันนั้นเป็นเลขใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ เมื่อวัน เมื่อวานเป็นวิทยาศาสตร์วาดไปแล้วอ่ะแล้วก็วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ งานอันนี้จะเป็นการบ้านคุณครูฝนปั๊มคำว่าการบ้าน เด็กๆที่นี่จะได้คำว่าการบ้าน แต่เด็กๆที่อยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องไม่ต้องทำคำว่าการบ้านนะคะลูกหรือว่าจะทำก็ได้อ่ะวิธีการคือเดี๋ยวคุณครูฝนจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในกลุ่มไลน์นะคะ อันนี้คุณครูฝนจะอธิบายให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เริ่มจากบรรทัดแรกค่ะเขียนวันที่ค่ะนี่ เพื่อนๆเขาก็เขียนวันที่นะคะ บรรทัดต่อไปเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบ
เขียนก่อนที่เขียนก่อน ครูก็เขียนอะไร
อาราบิกนะคะ บรรทัดต่อไปเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบไปที่เป็นเลขไทยนะคะ เขียนเลขไทยค่ะ อ่าหลังจากนั้นหลังจากนั้นตรงนี้คุณครูฝนเขียนไว้ค่ะ ให้คัด A ถึง Z นะคะ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กถึง Z เลยนะคะ คุณครูฝนติ๊กไว้แบบนี้ เดี๋ยวให้เด็กๆดูนะคะ เป็นตัวอย่างเนาะอันนี้แบบนี้นะคะ ชัดไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนี่เป็น A ใหญ่ A เล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็เริ่ม B ใหญ่ C ใหญ่ C เล็ก B ใหญ่ B เล็กเลื่อยลงไปนะคะ
ทะเล
จบแล้วอีกหนึ่งนะมันจะยังไม่จบเพราะว่าคุณครูฝนให้เด็กๆเขียนบรรตัวอักษรหนึ่งแค่สี่บรรเอ่อบรรทัดหนึ่งแค่สี่คำนะคะ มันก็จะเลยมาหน้านี้ พอเลยมาหน้านี้เสร็จแล้ว คุณครูฝนให้เขียนอีกว่าคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกอันนี้นะคะ ก็เด็กๆก็คัดมาทั้งหมดหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคำค่ะจนถึงด้านล่างและด้านล่างสุดท้ายค่ะ เขียนชื่อนามสกุลนะคะแบบนี้อ่าเดี๋ยวคุณครูฝนจะถ่ายรูปลงไปในกลุ่มไลน์ให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ดูให้แล้วก็ให้เขียนให้เป็นตัวอย่างนะคะ เริ่มจากอาทิตย์แรกคุณครูฝนจะให้เด็กๆฝึกลองดูก่อนว่าเด็กๆจะสามารถเขียนตัวอักษรได้เองไหม เขียนได้ถูกไหมให้เด็กๆดูตามแบบนะคะ เด็กๆไม่ต้องนึกแล้วก็ไม่ต้องท่องเองนะคะ ให้เด็กๆดูตามแบบและเขียนให้ถูกต้องให้สวยงาม อันไหนตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่ อันไหนตัวเล็กให้ตัวเล็กนะคะ
ครูฝนครับแบบ
และอันไหนหัวอยู่ข้างหน้าหัวอยู่ข้างในหัวอยู่ข้างนอกก็เอาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เอาสมุด
คุณครู
เดี๋ยวให้คุณพูดให้จบ
เล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงไปในกระดาษของตนเองได้เลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเดี๋ยวคุณฝนจะไปดึงงานแล้วก็เอามาตรวจให้ โอเคพี่นัทว่ายังไงลูก
อ่ะพี่นัทว่าไง
ผมเขียนชื่อเป็นแล้วผมไม่ต้องดูแบบแล้วครับ
เก่งมากมากครับพี่นัทยอดเยี่ยมเหมือนเด็กๆที่มาที่โรงเรียนนะคะเนี่ยตอนนี้ก็มีคนที่มาโรงเรียนวันนี้มามาแปดคนนะคะ
บอก
ทำงานที่โรงเรียนแล้วก็เขียนชื่อที่โรงเรียนได้ด้วย นะคะ
อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆทำงานนะคะ
มากเลย
เดี๋ยวคุณครูฝนจะถ่ายรูปลงไปให้ในกลุ่มไลน์นะคะ
เมื่อกี้หนูดิ้นเลย
ก็เดี๋ยวตอน สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ขออภัยตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรียนซูมกับ teacher นะคะ วันนี้ teacher เขาลานะคะ teacher ทั้งหมดเลยเขาลาเพราะว่าเขาจะต้องไปตรวจสุขภาพกันนะคะ ก็เลยไม่ได้มา เดี๋ยวพวกที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้าเรียนซูมด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอกันในห้องเรียนนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูฝนขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ
เลยเดี๋ยวจะได้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณครู
วันจันทร์หยุดนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะคะ ใครไปเที่ยวเที่ยวให้สนุกแล้วก็รักษาตัวให้ปลอดภัยด้วยนะคะ ใครเปลี่ยนใจอาทิตย์หน้าอยากมาโรงเรียนแจ้งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
งง งงว่าเรียนเวลาไหนกันแน่
ไปแล้ว
สับสนเวลาเรียน